อันนี้เป็นของ
รอให้เพิ่นก่อน
เป็นของอาจารย์พลนะฮะอาจารย์พล ตัวนี้เสียงใช้ได้นะครับผมขึ้นกรงได้ตัวนี้นั่งเฝ้ากันอยู่สองแต้มนะครับผม เนี่ย ก็เป็นเฉลยของเอ่อ ไดเกียวนะฮะ นี่สองแต้ม
ของเจ้ามีมีฟีดบ่
ขอตับน้ำสามสิบกีบน้ำคำ
อืม
เออตัวนู้นน่ะ
นี่ มา
มันเข้าหาบ่
โอ้โห
ยังไงยัง เอาเสียงไหนเข้มจ้างพี่
อืม
ฮะ พอดีบ่ เสียงไหน
อืม
พอดีบ่
พอเลย
แน่นอนโอ้แน่นอน
พอดี อ่ะก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมจะเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้พาทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศท่ามกลางป่าภูเขาลึกนะครับผมพวกเรามาต่อนกนะฮะ
แพงเราที่ไร
ตอนนี้
แพงเราแพงเรา
กำลังที่จะ รับประทานอาหารกันนะครับผมกินข้าวนะครับผมพี่น้องมาเด้อพี่น้องสุขทุกคนมื้อนี้ก็ให้เบิ้งบรรยากาศนะฮะทุกคน ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าน่าจะเป็นโซนของราชบุรีนะทุกคนเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นของเพชรบุรีนะฮะแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นของราชบุรีซึ่งที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นที่ดินสปกนะครับผมไม่ใช่เขตป่าอนุรักษ์พันธุ์ป่าหรือกรมป่าไม้อะไรๆทั้งสิ้นนะครับผมเรามาทานข้าวที่ป่านะครับอยู่บ้านบ่มี <laughs> อยู่บ้านบ่อยากมากินอยู่ป่าลมแรงมากๆนะทุกคน
อยู่บ้านเมียดา
อืมนี่ลมแรงมากๆนะทุกคนดูดิลมว้าว ดูต้นไม้ดิฮะลมแรงมากๆเลย
บ้านเมียดา
นี่ ลมแรงนะครับทุกคนเราเอานกไปใส่ไว้ที่นู่นที่นี่แล้วนะครับผมแยกย้ายกันไปนี่จานชัยครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เออ
ก้อยเนื้อครับ
เฮ็ดอีหยัง
ก้อยเนื้อ
อู้
ก้อยเนื้อก้อยเนื้อพี่น้อง
มันกระสุดตัวนั้นแล้วว่ามัน
กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
ว่ามันเอาบุญพุทธตับมันตอนขโลกเฮเลย
ก้อยเนื้อกับก้อยหมู
นี่นี่จานพลครับผมสวัสดีครับมา
ลาบเนื้อ
อีหยังนี่
ข้าวป่า ของแท้ครับของแท้
ว้ามา
จวด
อ่าโอ้ เออ โอ้ สุดยอดครับผม อ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะทำกับข้าวกันเนาะไอ้เนาะ
ลองทำกับข้าวครับ
ก้อยเนื้อมัน ซอยซอยเลยนี่แหละเขาจะเอิ้นว่าก้อยโมเมนต์ว่าเฮ็ด
เอาล่ะผักใส่
โมเมนต์ว่าเฮ็ดว่าฟักมุนๆเด้ฟักมุนๆเขาเฮ็ดเอิ้นว่าสมได้หน่อยเนาะ นี่เชฟกระทะเหล็กครับผม จานชัยคนเดิมนะฮะทำงานวันนี้
อันนี้ใส่บ่นี่
ใส่
เออเลือดเลือดเลือดใส่
ใส่เบิดเหรอ
นี่ก็เป็นผักกับแก้มเรานะครับนี่อันนี้ ส้มนะครับผม
ใส่เบิดทุกอย่างเหรอเป็นแซ่บ
เขาเรียกว่าส้มหรือว่า
ไปเก็บผักอะไรมา
แหนมนะฮะแต่ว่าเนื้อล้วนๆนะฮะนี่อาจารย์ชัยทำนะครับผมทุกคนเนี่ย
ผักไอ้ผมผม
ใส่ละ
นี่ นะ
ว่าน่ะ
นี่นะทุกคน
นั่น
อืม
โอ้หลายเลยว่ะ
โอ้ยบูผักกิน
อืม
เวทบ่มาปลาไป
อืม
แม่น่ะเนาะผักไส้นั่น
อืม
นั่นล่ ผักใส่ ดีมาก
อืม
ของแท้
โอ้ลมแรง เย็นมากๆเลยครับทุกคนโอ้ <laughs> มาม่วนไง่กรุ๊บกันอีกแล้วเฮ้า
ของแท้ของแท้เก็บป่ะ
อืม อืม ใส่ตะไคร้พร้อมครับผมหอม
ใส่ไข่พร้อมครับมันหอมดับข้าว
อืม
อืมเสียบศรีสะเกษ
ก้อยเนื้ออันนี้สูตรศรีสะเกษนั่นเนาะ
พี่น้อง อืมสูตรศรีสะเกษมีน้ำปลาร้าป่ะ
อืม ฝีมืออาจารย์ใช้ห้วยเยอะว่า
ห้อย
<laughs>
สูตรศรีสะเกษด้วยนี่
แม่นบ่
อืม
อืม
ใส่น้ำปลาร้าพร้อมมันจังนัว
อืม
อืม นัวอีดีแล้ว
นี่ใบบักกูดเนาะ
ก็นั่นใบมะกรูด
ได้ยังมาอาจารย์พ่น
โอ้ยของ
อู้ผักใส่
ใส่
ของใส่
อืม
บอกไอ้ไว้เก็บไปกิน
กินกับแก้มก้อย
โอ้ยของแท้
ขมๆเนาะ
เออ
ออมใส่ปลาไหลมั้งเด้ผักใส่นี่อยู่ในป่าภูเขาสิ
นั่งเขากัน
อืมโอ้ซอยคือจังแน่นอนแท้คือจังชำนาญแท้การซอย
โอ้ย
เป็นจังได
จริงๆแล้ว
<laughs>
โอ้ยล่องแล้วคล่องโคตร
โอ้
หายกว่าไอ้สาว ไอ้ท้องใบ เบิ่งไงเด้อวะก็แก่ก็แก่ก็
มีแต่หมู่เฮาอะไรอยู่นี่อยู่ในป่านี่บ่มี
อ๋อเขียนก็
บ่มีผู้ใดมาดอกบางนะ
พี่น้อง
เบิ่งวิวข้างหลังนะครับทุกคนโอ้วิวข้างหลังสุดยอดมากๆเลย นะฮะแล้วก็เมนูวันนี้ก็สุดยอดจริงๆนี่
ไปละ
ว้าว
ไปละพักไง
ก้อยเนื้อ
ไป
พูดพูดผลผักยุจานได้ ผักยุจาน
เออบ่ต้องล้างมันออกพัก
ล้างมาแน่เลยเด้อ
ฮะ
ล้างมาแน่เราซอยเลย
อืม
อืมซอยเลย
อืมเออตัวนี้ก็
อืม ต้นหอมอันนั้นผักกับ ล้างบ่
ต้องล้างดอก
ทื่นมันรดเนาะ
อืม
ให้มันให้เป็นหน้าที่ท้องรด <laughs> แล้วแต่มันวันนี้
นี่ดอกวิตามินทั้งนั้นเหรอ
<laughs> เมื่อเอาหน้าที่กิน จริงๆแล้วอ่ะ
แล้วเอาวางไว้ไหนเนี่ยนี่
วางไว้พุ่นแหละ วางไว้พุ่นก่อนเดี๋ยวเวลากินเขามานั่งกินอยู่นี่สวยๆ
เขาก็ติ๊บหน่อยนึง
กินบรรยากาศ อืม อ๋อ
ต้องห่วง
นั่งเอาอยู่บ่นก
คั่วมาแต่ศรีสะเกษ
นะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังทำกับข้าวกันอยู่
ยอด เอาน้ำปลาแดกมาให้น้ำปลาแดกมาหวดได้จังไง
<laughs> น้ำปลาร้าไม่มีนะครับ
เสีย ฮะ
<laughs> น้ำปลาร้าไม่มีอะไรบ่ได้มา
หวานเว้ยพี่จีบเลยต้องใส่น้ำปลาร้าหน่อย
อากาศเย็นๆนะครับทุกคนตอนนี้เวลาประมาณจะบ่ายโมงแล้วนะฮะแต่ว่าอากาศเย็นมากเลย เย็นลมบี้บี้นะครับผมเป็นแต่แขนอูนอนนะครับทุกคน
ไปล่ะ
โอ้
ข้าวคั่วพริกผง
นี่นี่นี่ เตรียมมาเรียบร้อยเนาะ
อืมใส่เลือดใส่เพียบ่ต้องใส่เนาะ
น้ำปลา
ใส่บ่เพีย
ใส่ก็ได้เพราะว่า
มันสิบ่เน่าบ่
อ๋อมันสิเหม็นบ่
อืม
เพียบ่ได้อูเด้
เออใส่เลือด ใส่เลือดก็พอ
อืมใส่เลือดผงผงรส
เพียบ่ได้ดอกมันบ่ได้อุ่นนี่มันสิอันเหม็น
ถือกินติ
อืมพิพิสูจน์พิสูจน์
เฮ้ยใส่ไปโลดบ่ไอ้
แม่นบ่
ผมผมลืมเอาบีมาแม่อยู่เฮียนแม่
โอ้
บีขวด
โอ้บีขวดเหรอแจ่มเลย
อืม
บ่เว้ยใส่ตัวนี้มันพิสูจน์นะฮะว่ามันบ่ได้อุ่น
อืม อืม
ปาดปาดดมเบิ่งดูเหม็นบ่
กลิ่นเหรอ
อืม
ปาดปาดดมเบิ่ง
แต่ว่ามันหน้าหนาวนี่มันบ่เป็นกลิ่นเหรอ
อืม
อ๋อใส่ได้
เออบ่บ่เหม็นมันบ่
ใส่ไปแล้วเนาะ
ใส่เลยใส่เบิดเลย
เอานี่ละ
อืมจวดเลย
จวด
จวดจัดจวดจัดครับผมพี่น้อง
อืม ของแท้
อืมเอาเผ็ดๆจักหน่อย
โอ้ ของหน้าบ่ต้องใส่เด้ใส่เลือดแล้ว
บ่ใส่
อืม เผ็ดๆจังหน่อย
แต่ว่าผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
เทลงเบิดซองลงไปเนี่ย
ต้องห่วงอืม ยอดพี่น้อง
ฮะ
ใส่เบิดแล้วเปล่าวะ
นั่นทับพี่
หน่อยๆ
ให้เบิดรส ให้เบิดรสเนื้อมันไหล ไหลระวังเข้าตา
มีเกลือบ่
เกลือบ่มีไอ้
เดี๋ยวมี
เกลือมีบ่
มีบ่
มี
เออ
บ่มีแล้วเนาะระดับนี้นะกระเทียม
มีเกลือบ่ต้องใส่น้ำปลา
อืมเนาะ
มีเกลือบ่ใส่น้ำปลาเด้
โอ้เกลือมี ใส่น้ำก็ได้
ใส่น้ำปลามันที่สุด
พิสูจน์เต้
อืม
อ่ะน้ำปลาแดกผม
ปาดเลยปาดเลย
มีน้ำปลาแดกของ
หมามือไหนอากาศ
มาเมื่อใดก็มีแต่อากาศบ่
เป็นลมเนาะ
เอ๊
ลมอากาศบ่ดี
ยังเหี่ยวอยู่ผมยังเหี่ยวอยู่ครับ แต่ว่าอาจารย์วีสองแต้มแล้วอาจารย์พ้นแต้มหนึ่ง
อืม
ผมยังเหี่ยวอยู่
นี่แต้มที่สองยังไม่ไปดูเลยดิ
แต่ว่า แต่แต่ แต่ว่าพอคำบ่ทันหูดอก
อ่ะพูดถึงเรื่องเฉลยเดี๋ยวเรามารู้กันครับผมมาดูกัน อันนี้เป็นของ
รอให้เพิ่นก่อน
เป็นของอาจารย์พลนะฮะอาจารย์พล ตัวนี้เสียงใช้ได้นะครับผมขึ้นกรงได้ตัวนี้นั่งเฝ้ากันอยู่
รอให้เพิ่นก่อน
ส่วนของผม อยู่นู่นนะ พาขึ้นไปดู นี่สองแต้มนะครับผม เนี่ย ก็เป็นเฉลยของเอ่อ ไดเกียวนะฮะ นี่สองแต้ม เป็นเฉลยของไดเกียวทั้งสองแต้มนะครับผมเอ่อเพราะว่าพรีเมียมอ่ะไม้แรกเลยเหี่ยวเข้านะทุกคน อันนี้เฉลยของพรีเมียมเอ่อไดเกียวนะฮะเราฝากไว้กับพรีเมียมก่อน นี่ อันนี้พรีเมียมนะทุกคน พรีเมียมเหี่ยวเข้าอ่ะ นี่ดูขนปีกก็ยังร่วงอยู่เลยนี่นี่เห็นไหม นี่ ฮะ เป็นไงพอครัวเฮาโอ้ถือกินหอมแล้วอู้ย
ไปเขาขัวไปก็หอมกรุ๊บแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำน้ำอุ้ย โอ้ปั่นงานบุญเอารถบัดนี้แม่ง
เชฟมาจากศรีสะเกษเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ
สุดย้อดเชฟเก่า เชฟกระทะห้าง
หืม
<laughs> ว่ามันเชฟกระทะเล็กดิ
เชฟกระทะห้างคนหลายว่ะกระทะพังว่ะ
เอ อเชฟกระทะห้างสายา
ใส่เจียวเจ้าไว้ใส่
อ่ะ
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
โอ
เชฟ
เอาลิ้นลิ้นมา
้โยนทิมเลยนะ
เออเอาเล่นเล่นเล่นเชฟกระทะห้างสายา ว่ามันเชฟกระทะเล็กเด้ผม บางทีล่ะโอ้ยขาดน้ำปลาแดก
อ่ะอ่ะนี่
หอดคิวเพิ่นแล้วบ่
คาดวะน้ำมันเนี่ย
หืม
หอดผมก่อน
เดี๋ยว
อืม
<laughs>
เอาฝักหน้าบ่ใส่ครับโอ้ยตอนบนตอน
เพิ่นเอาไปเพิ่นเอาจะแก้วไป
ยัง
ยัง
เอาท่านเอาเลยนะ
อืมเอา
อืม
เอามาเอาเอาสั่งเอา
ซิมเบิ้งมาหน่อย เอาซิมเบิ้ง
มาชิมเนื้อ้
เอ ยพอ
โอ้ดูทุกคน
อืมเบิ่งที่นากินกันนะเลยไอ้เราเนี่ยมันถ่ายแล้วแล้วโอ้ย
อืม
พัก
นี่
สมบ่
อืมสมหมู อืมสมหมูก็มีพี่น้องอืมอาหาร
อืม อืม
แซ่บๆ
มาผมซิมก่อนหมูทุกคน
อืม
ของเจ้ามีมีพิษบ่
ขอตับน้ำสามสิบกีบน้ำคำ
อืม
เออตัวนู้นน่ะ
นี่ มา
มันเข้าหาบ่
โอ้โห
ยังไงยัง ยังเอาเสียงไหนเข้มจังพี่
อืม
ฮะ พอดีบ่ เสียงไหน
อืม
พอดีบ่
พอเลย
แน่นบ่โอ้แน่นอน
พอดี อืม
เอาเอานี่เอาได้เอานี่ออกนะ
มาเคลียร์พื้นที่
เออ
เอา
อืมที
นะทุกคนกินข้าวด้วยกันบัดนี้
มามาพี่น้องมานี่ สุดยอด สุดยอดบังไฟยโส
เบิดบ่
หมดแล้ว
เออเอากระติกนึงพี่น้อง เอากระติกบ่ใหญ่ดอก นี่พี่น้อง นี่ กินสามคนที่บ่เบิดดอก
อืม
โอ้เบิ่งดีล่ะ โอ้ยซ่อนมา
เงียนมันเด้อ
อืมเงียนมัน
กวนหยังหยุมใครหยุมมันกันเลยอ่ะ
โอ้ยผักหลายคนนี่ไอ้
พี่
ผักใส่โอ้
โอ้อ้อมครบเนาะ เฮ้ย
ผักใส่
อ้อมครบเนาะ
นั่นว่าเลย
เฮ้ย
อืม
อ้อมครบแซ่บบ่
แซ่บ มามามาพี่น้องแซ่บๆในกันครับ มามาอาจารย์ทุกคน
มีหมูก็ใบหนึ่งวะนี่
อาจารย์ อาจารย์ยังก่อน อาจารย์ตุ้มอาจารย์ตุ้ม
เออ
อาจารย์เชียด มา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  อาจารย์เอกอาจารย์ดอน มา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  อาจารย์สุขุสุคน
จานนี่ลุงเนาะ
มา แซ่บๆครับ
อ่ะ
โอ้ยเขา ยันบ่ต้องยันบ่อิ่มด้วยพี่
อืม
เออ มื้อนี้ ตั้งใจมาหนึ่งมาอย่างคักเลยพี่ ได้บ่ได้สร้างมันต่อนก
เนาะ
มามวนเนาะ
อืม
อยู่ห้องอยู่บ่ได้พี่น้องเมียด่าคนเหลือเวียก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมเอาเอาอันนี้ก่อน
กินน้ำกันเด้อ
ตอนนกแต่มันหมันเนาะ
ไปบอกเพิ่น
เจ้าที่เอ้ย
อืม
มันหมันเลยมึง
ลูกหลานมาหาอยากหากินต่างถิ่นต่างแดนใน
หมันถูกทุกคนเนี่ย จะกำขา
มันหมาน
อืมมาบ่ได้รบกวนเนี่ย
อืม
ไอ้ช่วงจะตื่น
ลูกหลานมา
ออกแล้วนี่
หนีแล้วบ่เนาะ
หา
อืมนี่ดอก
อยู่หากิน
มามามาพี่น้องมา อู้ คักขนาดเลยบัด ใส่มัน เป็นยังไง แถวมีดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
จุลูจุลู อืมพอดีเลยว่ะ
อืม
สุดยอดว่ะพี่ ขนาดเครื่องโมโคเบ้
อืม
มั่ว ลองบอกไป
มามาทุกคนมากินข้าวน้ำกันครับผม
นั่งดีอ่ะนั่งดี
ลมเริ่มจะเงียบแล้ว
อืม นี่ละ
โอ้
ความเอ่อ ความไอ้ยังก็เฮินความลำบากอยู่บ้าน
อืม
ความสบายอยู่ในป่าพี่น้อง เหตุงานมาทั้งอาทิตย์
อืม
มันอยากผ่อนคลายในจักหน่อย ชีวิต
อืม สุดยอด
เอาบ่บ่ ร่ำพอรวยมันจะไหนก็รวยดอกคนสิรวยเพิ่นว่าผู้เฒ่า
อืม เขาพอได้อยากได้กิน
คนสิบ่รวยน่ะหาจังไดก็บ่รวยเพิ่นว่า
อืม
มาเด้อทั้งพี่น้องทั้งศรีสะเกษ
เออเดินมาสุขุทุกคน
ศรีสะเกษ ของห้วยลาด อืม ยอดว่ะ ครับ แซ่บว่ะ
เออ
ลมขนาดลมเฮ้ย
กินเหล้าบ่ กินเหล้าบ่ ก็บ่กิน
อืม
มันกินไว้กินสปาย
ไป
โอ้ยเบิดเด้อ
ท้องก็ดี
บ่
อืมไปผ่าตัด
เอ้ยเบิดเด้อครับ
มันเป็นจำเป็นนี่นะมันถึงกินบ่ได้โว้ยว่าไงงมไงกุ๊บน่ะ
ผมกินได้อยู่ผมกินมาหลายบ่ได้
บอกไงไงกุ๊บมันแล้วมันห้ามใจเจ้าของบ่ได้แล้วถ้ากินหลาย บ่ได้นี่
อาหาร
คือบ่ค่อยแบบ เสียบลงเนี่ย
นี่เด้
นั่น
อืม
แบบนี้ล่ะ ตรงนั้นก็อย่าง เขาเขาจะไปไม้เลยป่ะเนี่ย
คำคำยังไง คำโตๆทุกคนคำยังไง
เขาจะไปไม้เลย
ไม้ข้างหน้า อ่าไปเรื่อย
เขาล่มบ่
อืม
มันล่มเว้ย
มีแค่โมงเองเนี่ย บ่ายหนึ่งอยู่วะเนี่ย
มันล่มเด้
บ่ายโมง
อืม
มันล่มมันก่อนต้องคิด
แต่ตอนเช้านี่ทำแต้มได้พอดีเนาะ
ช่วงลมบ่ทันมาเจ้
มันแล้วบ่มี
หมาแล้วมันมีหม่องหมายเนี่ย ดีแล้วอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มันลงไปกินของเขา
สม
โทรหาหมอ
อืม
โทรบ่ติดโทรบ่ติด
ว่าเป็นหนังเมื่อใส่เราเมื่อไปเอานกขึ้นมา
มันมีไม้เหรอ เพิ่งบ่หรอกเขาอ่ะ เพิ่งบ่
เหนียวเด้อ
นี่นะ
ลงเอาไปปั่นยังไง
ดี ว่าหนึ่งเขาให้เด้อว่า หนึ่งเขาให้
แต่คอยอยู่เพจนี่คอยหาจ้าปัสสวยหลีขังไม่ขายเลย เนาะ
พูดดอก
เดี๋ยวนกต่อเขากันไหน นกต่อจับนกจริงเลยมันก็ดี นกต่อบางตัวเล่นบัดปีกอะจับนกต่อไปเลยเพราะโต มันจับนกเฉลยไปเลยเนาะ มันขึ้นนกกับนกต่อกัน
แม่นไอ้ดิวโต๊ะต้นไม้นี่แหละสิเนี่ย
ลมแห้งเนาะ
อืม
พัด
สองทีค่อยไปเลี้ยวหานกบ่เห็นแล้ว พอใส่เพชรนี่หันหลังมาโยน
อันนี้ออกนี่
เรียก
ออกไปหากินนั่นน่ะ
ไปมาหน่อยไปเก็บใส่ไปมาหน่อย
เออบ่หาเบิ่งแล้วนี่
อืม
ย่างครับไปมาหน่อยนะเป็น ปล่อยสู้ลูกนี่เลย
แต่ที่ ล้มบ่มีนี่โอ้ย ได้จะเลยหลายตัวเลย
อืม
อืม โทษเลย นั่นแหละยาบุโทษเลย
บ่สวด
นั่น มันยากขึ้นบ่มีต้นไต้
นกผมกันนะแล้วเขาเรียนได้เห็นบ่
อืม
เจ้าไปโทษ อีเหรียญรับประกัน
อืม
มันมีสะดุด
ผ่านเกณฑ์เนาะ
เสีย เสียงชัดบ่
อืม
ฮะจะใช่ให้ดู
อืมชัดดี
นั่นน่ะ
นกแล้วเขาเล่นได้นกผม
เสียวได้ริวแล้วห่างมันมานานไกล แล้ว
อืม เรียนได้
อืม
อืม ใจมันดีอ่ะ
อืม พักโดนเนาะพักแล้วเศร้าเลย
อืม ใจมันดี
เที่ยง
อืม เนี่ย
บายแล้วคือเลย
ก็ไม่เห็นกันเลย
บอ มันอย่างนี้เสียง นกสอง
นกมันก็ขันเป็นเวลาด้วยนก เนาะ
อืม
เห็นกันนี่หรือ
บ่หันมันออกไงหันมันออก
ไม่เห็นกันบ่
หันมันออก
อืม
อืมนี่คือ โอ้ยสมมันจะได้มันบ่แดดมันบ่นี่เว้ย
บ่เป็น
อากาศมันเย็นแต่ก็แซ่บอยู่
บ่แค้น
อืม
บ่ได้เด้เห็นหมู่ไอ้ห่านี่
แซ่บอยู่
เอาให้พ้นตกเอา โอ้
เสียงน้อยบ่ได้เด้กังหันลมเนี่ย
อืมเจ็ดสมพายนะ ดูก่อน
คือคือ
ว่าให้ไหน สมป้า
อืม
สมป้าสมเนื้อให้ได้ มีสูตรนะ
อืม
แต่ว่า อย่าไปคั่น
เฮ็ดจั่งใดอะ
อย่าไปคั่นตำ สมอ่ะ อย่าไปคั่น
ตำมาบ่
เออ
อืม
ถ้าแม่นเฮาคั่นมันบ่เข้ากัน
อืม
สมป้าสมเนื้อสมหมูมันนี่ตำเลยเข้าครก
อืม
ยั่วเลย บ่มีเสีย
หึ
นกเขาร่วมบ่
เสียงทางนี้
อืม นั่นบ่
อืม
เสียงรถนกนกต่อดินผมอยู่ในรถ
บ่จำได้อยู่ไอ้นี่
บ่
คนละเสียง
ง่ายหมูใส่หนีบ่บ่ไป
นกต่อดินมาเล่นป่าภูเขาบ่เล่นยาก
เจ้าขับรถไปทางนู้นติ ขึ้นไปนู่นติ
เออเฮาสิไปพุ่น
ไปนู่นนั่นเด้อจอด ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเห็นค่อยดอกถ้าไป
ไปไม้เลย ไม้บอกยังไงบ่
ถ้ายังบ่ไปก็บ่เป็นหยังค่อยก็อยู่นั่นน่ะ
ไปหาหม้องนกหลายๆอะ
มองไงเนาะมองอะไรเนาะ
นกหลายแต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ไปลองเช็คเบิ่งจะเข้า
อยู่นี่น่ะ
อืมโอ้ตัวหมอนุไปแล้ว
อ๋อมองนี่บ่
อืม
อ๋อมองไปแล้ว
เออไปก็เป็นหยังนก
เห็นพยพลว่าขี่รถไปแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไป
ตะกี้ใต้ตัวนึงตรงนั้นบ่แม่นเหรอ
บ่
อืม
ได้อยู่บ่
จักแล้วเห็นแตะมกกราบหมาค่อยเดินข้ามฝั่ง อ้ายใส่ต้นผักขี้เหล็กเด้อว่ะ
อืม
ค่อยจะไปทางนู้นจักหน่อยกลับมาเอานกตัวนี้
อืม
ค่อย
ครับเอา
มาเอาไอ้นี่
สงสัยเห็นนกฟังพุ่นหลาย
อืม
มันมีรถมอไซค์เนาะ
ไปนู่นแหละเฮางั้นตายงั้น สักพักค่อยไปก็ได้แค่วัยสองเองวัยหนึ่งเอง
มื้อมันหยุดดอกอย่าไปซีเรียส
มือมือนี่มันลงไม้ฝึก
มื้อหยุดต่อ
มือมันลงไม้ฝึก มันบ่ได้บ่ซีเรียสบ่ได้มันบ่แพ้คือไก่ดอก
อืม มันก็มีอย่างนี้แหละ
อืม
ว่าไงดูเออ
อืม ใช้น้ำปลาแดงยังไงแซ่บกว่านี้ นัวเลย
ตกต้นไม้สองสีแม่งนี่นกกูหายบ่ แบบ ตกไปจังงูนเลยเมื่อ
อืม
เดี๋ยวดูไปนี่น่ะบ่เห็นว่ะ แล้วเลยเข้าไปใต้ต้นโอ้
อันนี้ส้มหมูบ่
อืม
ต้องใส่หนังนำ
น้องลองลวกเหรอ
บ่
อืม
นั่นล่ะ
มันต้องบ่ให้หม้อเสีย เด้อบ่ว่าเคยขายอยู่เปิดหมูสำเนียง เขาถามอยู่เขาเฮ็ดจังไง แต่ว่าคันเขากันไหนคันไหนเขา เลยบอก